สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมช่างหยัด เหมือนเดิมนะครับ ช่างหยัดศรีสะเกษช่างหยัด NSR เหมือนเดิมครับผม ก็ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ออกจากตัวเมืองมา สิบสอง กิโลนะครับ เบอร์โทรใต้คลิป นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เอาไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทั้งเพจทั้ง TikTok ทั้ง YouTube Channel นะครับ แล้วก็ Facebook ส่วนตัว ช่างหยัด NSR ช่างหยัดศรีสะเกษนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาดูคันนี้กันนะครับ เพื่อนๆ คันนี้เป็น nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ หรือว่า N ตาเหลี่ยม นะครับ คันนี้ลูกค้าจาก ชลบุรีนะครับ คันนี้ลูกค้านำรถมาเองนะครับ ลูกค้าจากชลบุรี ก็อาการก็คือวิ่งไม่ออกนะครับ ไม่มีกำลังครับ คันนี้ครับ ผมคันนี้ผมไปเทสดูแล้ว สุดๆแล้วได้หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ได้อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสุดแล้วนะครับ ไม่ไปแล้วนะ คันนี้นะครับ ก็วิ่งไม่มีกำลังครับ ไม่มี ปลายไม่ค่อยไหลนะครับ วิ่งเต็มที่ได้หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ระบบไฟต่างๆก็ไม่ไม่ไม่ติดวาล์วไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาดูรอบตัวรถกันนะครับ ดูรอบตัวรถกันก่อน ที่จะเจอปัญหาก็คือตรงนี้นะครับ ซีลโช้คหน้านะครับซีลโช้คหน้ารั่ว อันนี้ซีลโช้คหน้ารั่วนะครับ น้ำมันเยิ้มนะฮะ ก็เต็มแกน นะครับ ก็น้ำมันรั่วซีลโช้คหน้ารั่วนะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็ พวกข้างในเนี่ยไม่มี อ่าครอบไฟหน้าเนี่ยมันหักตรงนี้นะฮะ แล้วก็กางเกงในไม่มีนะครับ อ่า ส่วนเบรกอะไรต่างๆดีอยู่ แล้วก็น้ำมันเยิ้มนะครับ น้ำมันเยิ้ม ภายในเครื่องก็มีน้ำมันเยิ้มหน่อยนะครับ ระบบไฟ ตัวนี้ ตัวนี้ถ้าเสียบเกถ้าเสียบสวิตช์ความร้อนเนี่ย ความร้อนจะขึ้นสุดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเสียบให้ดู ตัวนี้เขาถอดมาไม่ได้เสียบมา เห็นไหมครับเนี่ยเขาไม่ได้เสียบมา ถ้าเสียบความร้อนมันก็จะขึ้นสุดเลย เดี๋ยวผมเสียบให้ดู ก็ไม่กล้าเสียบเหมือนกันกลัวจะ อันนี้เสียบแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้นสุดเลย บางทีก็อยู่กลาง บางทีก็ขึ้นสุด นะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นที่ความร้อนหรือเป็นที่ อ่า เป็นที่ สวิตช์นะ เดี๋ยวถอดออกดีกว่า เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะพังนะครับ แล้วก็วาล์วไม่ทำงานนะครับ วาล์วไม่ทำงาน วาล์วก็จะล็อกอยู่ตรงนี้ตลอด เปิดสุดตลอด นะครับ วาล์วเปิดสุดจะไม่มีผลต่อความเร็วปลายนะครับ เพราะว่าความเร็วปลายจะใช้รอบที่สูงแล้ววาล์วก็จะเปิดสุดอยู่แล้ว นะครับ ก็ไปซัดดูได้ หนึ่งร้อยสามสิบ เต็มที่ละ การสตาร์ทก็ น่าจะไม่ใช่ของมันนะครับดู อ่า ดูตำแหน่งการสตาร์ท เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้นะฮะ ตัวนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวซ่อมให้มันแน่นแล้วก็จัดให้มันเข้าทรง นะครับ ก็น้ำมันเยิ้มท่อรั่ว เวลาวิ่งก็น้ำมันกระเด็น ตรงนี้หลายจุดนะฮะ คันนี้หลายจุดอยู่ ไฟเปิดไม่ได้นะครับ ไฟเปิดนี่ ถ้าเปิดไฟนี่มันจะตัดไปหมดเลย ถ้าเปิดไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยวนี่พอได้อยู่ นะครับ แต่ดัง ไฟเบรกติด นะครับ เบรกดีอยู่เบรก ไฟเบรกติด แต่ถ้าเปิดไฟหน้าก็จะดับไปเลย เดี๋ยวผม จะเปิดไฟหน้าให้ดู อ่า หายแล้วครับ ไม่ดับแล้ว แต่ ตอนมามันดับ มันเป็นรวนๆนะ ระบบไฟน่าจะมีอะไรรวนหรือเปล่า โอเค โอเค เดี๋ยวจะเช็คระบบให้อีกที ครับ แต่วาล์วไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน แล้วก็ดูรอบตัวรถกันอีกที นะครับ วาล์วไม่ทำงาน เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟัง ก็เร่งไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ อาจจะเป็นวุบๆหน่อยนะครับ ดูวาล์วครับ วาล์วไม่ทำงาน วาล์วจะนิ่งสนิท อ่า นะครับ แล้วก็ เสียงเครื่องก็มีเสียงลูกปืนดัง โอเค ก็มีเสียงลูกปืนดังนะครับ เสียงแหวน เสียงอะไรดังรวมๆกันไป อ่า ก็มีคลัตช์ดังนิดหน่อย คลัตช์นี่ไม่ ไม่ ไม่ดังมาก อ่า ถือว่าโอเคอยู่คลัตช์ถือว่าอยู่ในขั้นปกตินะครับ คันนี้มีท่อสูตรมานะครับ คันนี้คาบูไม่ได้ดู ยังไม่ได้ดู น่าจะเป็นคาบูเดิมติดรถนะครับ เดาว่าน่าจะเป็นคาบูเดิมติดรถ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เจอหลายจุดอยู่นะครับ เดี๋ยวจะแก้ไขให้นะครับ อันนี้ลูกค้าให้รื้อทั้งคันแล้วก็ทำสีโครงด้วยนะครับ ก็จะรื้อทั้งคันแล้วก็รื้อเครื่องด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้ลูกลูกปืนคอหลวมนะครับ เวลาเบรกมันก็จะ สถานที่คอก๊อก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 นะครับ อ่า อันนี้เราใส่ก๊อกซิ่งมาแล้วนะครับ อันนี้เขาใส่ก๊อกน้ำมันแบบ อ่าแบบ แบบก๊อกซิ่งมาแล้วนะครับแบบไหลสะดวกครับ ประมาณนี้สเตอร์เขาใส่หลังที่สามสิบแปดนะครับ สเตอร์หน้าน่าจะประมาณสิบสี่นะที่เขาใส่มา ก็สเตอร์ก็ประมาณนี้นะครับ สเตอร์ล้อนี้ ก็ไม่ไม่ไม่ฝืดนะล้อหน้าอะไรเอ้ยล้อหลังล้อหน้าอะไรก็ไม่ฝืดนะครับแต่วิ่งไม่ออก อ่าไม่ฝืดนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็โช้คนะครับดูโช้ค บูชโช้คนะครับ อ่าบูชโช้คบนล่างเสียนะครับบูชโช้คหลังมันมันหลวมนะครับ มันหลวม ก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนบูชบนล่างนะครับก็ตัวหนึ่งก็หลายตังค์อยู่นะครับ อ่าก็ต้องอัดออกนะครับ ก็หลายจุดเดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดหลายจุดเลยคันนี้เดี๋ยวต้องรื้อดูมันก็จะเจออะไรอีกหลายหลายจุดนะครับ โอเคเดี๋ยวดูถังน้ำมันครับเดี๋ยวผมให้ดูถังน้ำมัน คันนี้ผมไม่เร่งเยอะนะครับเดี๋ยวกลัวมันพัง มันจะเป็นวูบๆ จอดเร่งมันก็พอเร่งได้นะครับแต่ไปวิ่งจริงๆไม่ได้นะครับ วิ่งจริงๆได้ร้อยสามสิบ ตามไมล์นะครับได้อยู่แค่ร้อยสามสิบ ก็ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไม่เร่งเยอะนะครับเดี๋ยวจะ โซม ว่าตอนแรกว่าจะขึ้นไดโน่ให้ไม่ไม่ขึ้นดีกว่า นะครับมันได้วิ่งได้แค่ร้อยสามสิบแสดงว่าแรงม้ามันน่าจะได้สิบกว่าตัว นะครับ ประมาณสิบ สิบไม่เกินสิบกลางๆนะไม่เกินสิบห้าตัว ถังก็ สนิมเพียบเลยครับ ถังเดี๋ยวต้องล้างถังด้วยนะครับ